ตอนที่ 6 คนหาปลา การตกปลาก็เป็นเกมแห่งการรอคอยไม่ใช่เหรอฮะ ริชาร์ดถามกับคนหาปลา ใช่ มันเคยเป็น จนกระทั่งฉันกลายเป็นคนหาปลาที่ดีขึ้นนั่นแหละ แล้วคุณมีความมั่งคั่งอะไรบ้างฮะ ฉันเป็นเจ้าของร้านค้าปลีก เห็นสิ่งที่ฉันสวมใส่อยู่นี่ไหม รองเท้าคู่นี้ เสื้อนอกตัวนี้ ทั้งหมดมาจากร้านของฉัน วัสดุอย่างดี ฉันชอบใช้เวลากับพนักงานของฉันเหมือนกับที่ฉันใช้กับปลา นั่นคือสิ่งที่ฉันรัก และความมั่งคั่งที่ฉันมี แล้วเธอล่ะ ผมไม่ค่อยมีความมั่งคั่งหรอกฮะ คนหาปลาผิวปาก โลกกำลังรอเราอยู่ กำลังคาดหวังอยู่ จากนั้นเขาก็เคาะด้านข้างของเรือจนเกิดเสียงดัง พร้อมกับพูดว่า เธอตาบอดหรือเปล่าพ่อหนุ่มน้อย เธอต้องการจะค้นหาไม้งั้นหรือ นี่ไง มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่รอบๆตัวเธอ เธอกำลังนั่งทับมันอยู่ยังไงล่ะ ไม่ใช่ฮะ ที่คนจัดสวนและผมหมายถึงก็คือ ไม้จากต้นไม้ฮะ ผมกำลังมองหาไม้จากต้นไม้ คือผมกำลังมองหาวิสัยทัศน์ของผมนะฮะ รู้แต่ไม่ทำมีค่าเท่ากับไม่รู้ ริชาร์ดรู้สึกว่ายิ่งได้เรียนรู้มากขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งเหมือนไม่รู้อะไรเลย ริชาร์ดจึงตัดสินใจว่ามันถึงเวลาแล้วที่เขาควรจะลงมือทำให้มากขึ้น มีคำกล่าวว่าโอกาสก็เหมือนกับปลาที่ยังมีอีกมากมายรอคอยเราอยู่ในทะเล และบทเรียนของการเป็นคนหาปลาที่ดีขึ้นก็คงจบลงตรงนี้ คุณเริ่มมีก๊อกเงินก๊อกแรกของตัวเองได้ยังไงฮะ ก็อย่างที่บอกฉันกลายเป็นคนหาปลาที่ดีขึ้น เมื่อก่อนฉันเคยคิดถึงแต่เรื่องการหาปลา แต่พอฉันกลายเป็นคนหาปลาที่ดีขึ้น ฉันก็เริ่มคิดเหมือนปลา มันแตกต่างกันนะรู้ใช่ไหม ฉันออกตามล่าหาปลาอย่างไม่รู้จักจบจักสิ้น ตอนนั้นฉันทำงานเป็นผู้จัดการฝ่ายขาย และฉันก็เกลียดงานของฉันเพียงเพราะว่ามันเป็นงานที่ไม่มีที่สิ้นสุด ต้องคอยวิ่งไล่ล่าหาลูกค้าอยู่ตลอดเวลา พอฉันเป็นคนหาปลาที่ดีขึ้น ฉันก็มุ่งให้ความสำคัญและใส่ใจกับการสร้างเบ็ดที่ดีขึ้น แน่นอน ฉันสามารถสร้างเบ็ดตกปลาที่น่าดึงดูดมากขึ้น เมื่อเธอสร้างสิ่งที่ดึงดูดได้ เธอก็จะไม่ต้องไล่ล่าอีกต่อไป ฉันลงทุนเวลาของฉันให้กับการสร้างคุณค่าความมั่งคั่งที่ไม่มีทางเกิดขึ้นได้โดยปราศจากคุณค่า คุณค่าเปรียบเหมือนแม่น้ำที่พัดพาความมั่งคั่งให้ไหลหลั่งมา ริชาร์ดจดคำพูดนั้นไว้ก่อนตั้งใจฟังต่อ คุณค่าเปรียบเหมือนแม่น้ำที่พัดพาความมั่งคั่งให้หลั่งไหลมา ฉันมองหาผลิตภัณฑ์อื่นๆ ที่สร้างแรงดึงดูดให้กับผู้คน ฉันเคยขายเสื้อนอกที่ไม่ได้เป็นที่ต้องการของตลาดในขณะนั้น ฉันจึงลงทุนเวลาของฉันศึกษาและเรียนรู้มากขึ้น เกี่ยวกับสิ่งที่ผู้คนอยากซื้อ ซึ่งนั่นทำให้ฉันได้พบกับพ่อค้ามากมายที่ประสบความสำเร็จมากกว่าฉัน หลังจากนั้น 6 เดือน ฉันก็มีความรู้และเครือข่ายเพียงพอที่จะเริ่มเปิดร้านค้าปลีกของตัวเอง ที่ซึ่งฉันก็จะเป็นคนเลือกรายการเสื้อผ้าที่ฉันรู้ว่ามันน่าจะขายดี และทุกวันฉันก็จะเพิ่มคุณค่าให้แก่ลูกค้าและผู้ส่งมอบของฉัน ทุกวันฉันจะถามตัวเองว่าฉันสามารถเพิ่มคุณค่าให้กับร้านค้าของฉันได้อย่างไร ฉันกลายเป็นคนที่เพียรพยายามทำทุกอย่างด้วยแรงบันดาลใจ และร้านของฉันก็ประสบความสำเร็จมากจนต้องขยายสาขาในเวลาต่อมา คุณหมายความว่ายังไงฮะ ที่พูดว่าคนที่เพียรพยายามทำทุกอย่างด้วยแรงบันดาลใจ คนหาปลาหยิบเบ็ดตกปลาขึ้นมา เธอเห็นเบ็ดนี่ไหม อาจจะดูเหมือนใช้เวลาเพียงแค่ 5 นาทีในการสร้างมันขึ้นมา แต่ที่จริงแล้วต้องใช้เวลาตั้ง 5 ปีเลยทีเดียวนะ ทุกๆวันฉันพยายามคิดว่าจะทำเบ็ดตกปลาที่ดีขึ้นได้อย่างไร ฉันจึงเพียรออกแบบทดลองใช้ แล้วก็พยายามปรับปรุงมันอยู่เรื่อยๆ ดังนั้นเบ็ดตกปลานี้จึงเป็นงานที่ฉันเพียรพยายามด้วยแรงบันดาลใจ เพราะมันยังคงไม่สมบูรณ์ และมันจะไม่มีวันสมบูรณ์ เพราะถ้ามันเสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่ มันก็จะไม่สนุก ความสนุกมันอยู่ที่การลองผิดลองถูก มันก็เหมือนกันกับฉัน ฉันก็เป็นคนที่เพียรพยายามด้วยแรงบันดาลใจ ริชาร์ดนึกไปถึงคนสวน ที่วิสัยทัศน์ของช่างประปา สิ่งเหล่านั้นล้วนแต่เป็นงานที่เพียรพยายามด้วยแรงบันดาลใจทั้งสิ้น เขาจดข้อความดังกล่าวลงไปในสมุด จงเป็นคนที่มีความเพียรพยายามด้วยแรงบันดาลใจ ริชาร์ดถามต่อ แล้วตอนที่คุณเริ่มเปิดร้านของตัวเอง คุณไม่กลัวมันจะล้มเหลวเหรอฮะ ไม่เลยหนุ่มน้อย ฉันวางแผนที่จะล้มเหลว ไม่ว่าจะทำอะไร เธอต้องวางแผนที่จะล้มเหลวด้วยนะ ไม่อย่างนั้นเธอก็จะผิดหวังอยู่เสมอ ลองมองไปทางนี้สิ คนหาปลาวาดมือไปยังแม่น้ำ คล้ายท่าทางวาทยากรของวงออเคสตรา แม่น้ำสายนี้มีปลาอยู่เป็นนับพันๆตัว เวลาฉันหย่อนเบ็ดลงไป ฉันวางแผนที่จะล้มเหลวในการตกปลาทุกครั้ง และขอให้ความสำเร็จแค่ครั้งเดียว นั่นหมายถึงฉันวางแผนที่จะล้มเหลวในอัตรา 99.9% ถ้าอัตราความล้มเหลวในการจับปลาของฉันเป็น 99.8% นั่นหมายถึงฉันจับปลาได้2ตัว ซึ่งก็จะทำให้ฉันได้ผลลัพธ์เป็น2เท่าสำหรับวันนั้น เมื่อฉันทดลองทำการตลาดแบบใหม่ๆ หรือจัดโปรโมชั่นส่งเสริมการขายภายในร้าน หรือแนะนำสินค้าตัวใหม่ ฉันจะลงทุนเวลาและเงินด้วยความคาดหวังว่าจะมีความล้มเหลวในอัตราที่สูงเสมอ และฉันก็จะทำให้แน่ใจว่าด้วยอัตราล้มเหลวที่สูงขนาดนี้ ฉันยังได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่ากับเวลาและเงินที่ฉันได้ลงทุนไป ดังนั้นฉันจึงเรียนรู้อย่างเกิดประโยชน์ คุณเคยได้รับผลตอบแทนที่แย่กว่าที่คิดไว้หรือเปล่าฮะ แน่นอน มันเคยเกิดขึ้นตลอดเวลาก่อนที่ฉันจะเป็นคนหาปลาที่ดีขึ้น ฉันตั้งความหวังไว้สูงมาก และตั้งเป้าหมายไว้สูงเสมอ แต่แล้วก็ต้องผิดหวังอยู่เสมอเช่นกัน ยิ่งไปกว่านั้น ฉันจัดสรรเวลาและเงินตามความคาดหวังที่สูงมาก ดังนั้นนอกจากจะต้องผิดหวังแล้ว เวลาและเงินที่ลงทุนไปก็สูญเปล่าและหมดไปอย่างไร้ค่า ทุกวันนี้ฉันเป็นคนหาปลาที่ดีขึ้น ฉันก็ยังวางแผนที่จะล้มเหลว ดังนั้นแทบทุกครั้งฉันจึงประหลาดใจและเบิกบานกับผลลัพธ์ที่ได้ แต่ก็มีเหมือนกันที่ต้องประสบความล้มเหลวเกินกว่าที่คาดคิดเอาไว้ แต่ฉันก็ยินดี เพราะทุกๆความล้มเหลวคือโอกาสครั้งใหม่ที่จะทำให้มันดีขึ้น ริชาร์ดฟังแล้วเกิดแรงบันดาลใจ คนหาปลาล้มเหลวตั้งหลายครั้งมากกว่าพ่อของเขาเสียอีก และนั่นคือวิธีที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จได้ถึงขนาดนี้ และเขาก็รู้สึกสนุกกับมันมากด้วย สำหรับคนหาปลา การเรียนรู้คือเกมอย่างแท้จริง ริชาร์ดอดที่จะคิดไม่ได้ว่ามีคนเล่นเกมนี้น้อยมาก นั่นอาจจะเป็นเพราะไม่รู้กติกาหรือเปล่า คนหาปลาคล้ายจะรู้ว่าริชาร์ดกำลังคิดอะไรอยู่ จึงเอ่ยขึ้นว่า วางแผนที่จะมั่งคั่งโดยการล้มเหลว 9 ใน 10 ครั้ง แบบนี้ไม่ว่าเธอจะประสบความสำเร็จหรือล้มเหลว เธอก็ยังมั่งคั่งได้อยู่ดี ถ้าเธอวางแผนที่จะมั่งคั่งโดยการประสบความสำเร็จ 9 ใน 10 ครั้ง ความมั่งคั่งก็จะไม่มีวันมาถึงมือเธอ ยกเว้นเสียแต่ว่าเธอจะโชคดี คนหาปลาบางคนทำอย่างนั้น พวกเขารอจนกว่าจะโชคดี สำหรับพวกเขา มันเป็นเกมแห่งการรอคอยอย่างแท้จริง ริชาร์ดจดบันทึกลงสมุด จงวางแผนที่จะล้มเหลว ตอนนี้ฉันมีคำถามจะถามเธอบ้าง อะไรคือสิ่งที่เธอได้เรียนรู้ที่จะทำให้เธอเป็นคนหาปลาที่ดีขึ้น ผมเรียนรู้ที่จะถามเมื่อผมไม่รู้ฮะ เมื่อเธอไม่รู้ หรือเมื่อเธอไม่อยากจะลงทุนเวลาเพื่อที่จะเรียนรู้กันแน่ โห ก็ผมไม่อยากลงทุนเวลานานถึง5 ปีเพื่อที่จะเรียนรู้นี่ฮะ แล้วในกรณีแบบนี้เธอควรจะถามใครล่ะ ริชาร์ดยิ้ม ผมก็จะถามคนที่เพียรพยายามทำทุกอย่างด้วยแรงบันดาลใจที่มีความปรารถนาอย่างแรงกล้าในการหาปลาด้วยการใช้เบ็ดตกปลาสิฮะ ถูกต้องแล้วล่ะพ่อหนุ่ม เธอสามารถจะพัฒนาความก้าวหน้าของเธออย่างรวดเร็วโดยการลงทุนเวลาในเครือข่ายที่แวดล้อมไปด้วยคนที่เพียรพยายามด้วยแรงบันดาลใจหลายๆคน นั่นคือสิ่งที่คนมั่งคั่งเขาทำกันรู้ไหม ด้วยวิธีนี้เธอจะได้ลงทุนเวลาในการเรียนรู้ที่จะสนับสนุนสิ่งที่เธอปรารถนาอย่างแรงกล้า รวมทั้งสนับสนุนวิสัยทัศน์ของเธอโดยตรงได้ยังไงล่ะ ริชาร์ดพยายามที่จะทำความเข้าใจให้มากขึ้น คุณจึงตัดสินใจเป็นคนที่เพียรพยายามด้วยแรงบันดาลใจในการสร้างคุณค่า เพราะมันคือสิ่งที่คุณปรารถนาอย่างแรงกล้า และมันก็เป็นวิสัยทัศน์ของคุณด้วยใช่ไหมฮะ แล้วคุณก็หาคนอย่างช่างประปามาช่วยสร้างระบบประปาที่ดีขึ้น และชวนคนจัดสวนมาช่วยสร้างสวนที่ดีขึ้น เพราะนั่นคือสิ่งที่พวกเขาปรารถนาอย่างแรงกล้า และเป็นวิสัยทัศน์ของพวกเขาด้วยใช่ไหมครับ ถูกต้องเป๊ะเลยล่ะ แล้วทำไมคุณถึงช่วยผมล่ะฮะ เพราะฉันรู้นะสิว่าใครเป็นคนที่มีความเพียรพยายามด้วยแรงบันดาลใจ ริชาร์ดเริ่มรู้สึกดีกับตัวเอง แต่ก็ยังไม่คลายความกังวลใจ เขาจึงถามต่อว่า แล้วผมจะต้องทำอย่างไรเพื่อที่จะเป็นผู้มั่งคั่งได้ในวันนี้ล่ะฮะ คนตกปลาหัวเราะ เด็ก9 ขวบสมัยนี้มันไม่เหมือนกับสมัยก่อนเลยนะ เขาเคาะกาบของเรืออีกรอบ มองให้เห็นเนื้อไม้สิพ่อหนุ่มน้อย แล้วเธอจะพบกับความมั่งคั่ง พรุ่งนี้มาฟังตอนที่7 คนพายเรือ